10 อันดับ พลังงานอันน่าทึ่งที่ถูกเปรียบเทียบในมุมมองใหม่ เมื่อพูดถึงพลังงาน แน่นอนว่าแหล่งพลังงานสำคัญของโลก ก็คงหนีไม่พ้นพลังงานจากแสงอาทิตย์ อย่างไรก็ตาม ยังคงมีพลังงานอื่นๆที่เราหาได้จากบนโลก ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากน้ำ พลังงานจากเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ พลังงานจากลม พลังงานจากชีวมวล พลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานจากไฮโดรเจน หรือแม้แต่พลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ แม้ว่ามนุษยชาติจะสามารถเสาะแสวงหาพลังงานจากแหล่งต่างๆบนโลกได้อย่างไม่ลดละ แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยตอบสนองความต้องการต่อแหล่งพลังงานใหม่ๆที่มีปริมาณมหาศาลมากกว่าเดิม และเมื่อพูดถึงพลังงานปริมาณมหาศาล การที่เราจะจินตนาการถึงมันก็คงจะดูเป็นเรื่องที่ยาก แต่หากมีการเปรียบเทียบกับพลังงานที่เราพอจะรู้จัก ก็อาจจะช่วยให้เราพอจะเห็นภาพมากขึ้นได้ ไม่มากก็น้อย และนี่คือ 10 อันดับ พลังงานอันน่าทึ่งที่ถูกเปรียบเทียบในมุมมองใหม่ครับ อันดับ 10 ภูเขาไฟเซนต์เฮเลนส์ปล่อยพลังงานความร้อน 24 เมกะตัน ที่ทวีปอเมริกาเหนือมักมีพายุเฮอริเคนและพายุทอร์นาโดเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงแผ่นดินไหวที่มักจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติ อีกทั้งยังมีภูเขาไฟหลายลูกที่จะปะทุเป็นครั้งคราว ตัวอย่างเช่น ภูเขาไฟเซนต์เฮเลนส์ที่ตั้งอยู่ในสกามาเนียเคาน์ตี้รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้เคยปะทุขึ้น และมันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังอันน่าทึ่งของมัน ในรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัว ในเดือนมีนาคม ปี 1980 ได้มีการบันทึกการเกิดแผ่นดินไหว ในบริเวณภูเขาไฟเซนต์เฮเลนส์หลายครั้ง ก่อนที่ตัวภูเขาไฟจะเริ่มมีการนูนออกมาด้านนอก ประมาณ 450 ฟุต ก่อนที่มันจะเริ่มปะทุในวันที่ 18 พฤษภาคม ซึ่งการปะทุในครั้งนั้นได้ปล่อยพลังงานความร้อนขนาด 24 เมกะตันออกมา ซึ่งเทียบได้กับระเบิด TNT จำนวน 24 ล้านตัน อีกทั้งมันยังได้ปล่อยเถ้าถ่านออกมามากถึง 520 ล้านตัน และได้เผาไหม้ทำลายต้นไม้ด้วยจำนวนที่มากพอสำหรับการสร้างบ้าน 300,000 หลัง ด้วยการระเบิดเพียงครั้งแรก อันดับ 9 การเปลี่ยนไฮโดรเจน 1 กิโลกรัมเป็นฮีเลียม จะปล่อยพลังงานเท่ากับการเผาไหม้ถ่านหิน 20,000 ตัน ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่เกิดขึ้นที่ใจกลางของดวงอาทิตย์ จะทำให้เกิดแสงและความร้อนที่ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตบนโลกของเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ อย่างไรก็ตาม ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันยังคงเป็นเรื่องยากที่มนุษย์จะสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ความแตกต่างของพลังงานที่เกิดขึ้น ระหว่างพลังงานฟิวชันกับพลังงานจากการเผาไหม้ถ่านหินนั้น มันมีความต่างกันเป็นอย่างมาก เมื่อพยายามจับคู่มันในระดับเดียวกัน ซึ่งเมื่อดวงอาทิตย์เปลี่ยนไฮโดรเจน 1 กิโลกรัมให้กลายไปเป็นฮีเลียม มันจะปล่อยพลังงาน 630 ล้านล้านจูล ซึ่งจะเทียบได้กับพลังงานจากการเผาไหม้ถ่านหินจำนวนมากถึง 20,000 ตัน ที่เราต้องเผาบนโลกใบนี้ เพื่อให้ได้พลังงานในปริมาณที่เท่ากัน ภายใน 1 วินาที ดวงอาทิตย์จะใช้ไฮโดรเจน 1.95 คูณ 1,029 กิโลกรัม เพื่อสร้างพลังงาน 3.9 คูณ 1,026 วัตต์ และถ้าเทียบจากมุมมองนี้ 1 วินาทีในการสร้างพลังงานของดวงอาทิตย์ จะสามารถผลิตพลังงานมากกว่าที่โลกทั้งใบ จะใช้เวลาไม่น้อยกว่า 100,000 ปี อันดับ 8 พลังงานของพายุเฮอริเคนมีมากกว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าทั่วโลกมากถึง 200 เท่า พายุเฮอริเคนอาจเป็นพลังธรรมชาติที่น่ากลัวที่สุดที่เราเคยเห็น ซึ่งศักยภาพในการทำลายล้างของพายุเฮอริเคนนั้นมันยากต่อการคาดเดา และเราทุกคนก็ได้เห็นหลักฐานของการทำลายล้างที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วพลังที่อยู่เบื้องหลัง พลังอันน่าสะพรึงกลัวของพายุเฮอริเคนมันมีมากแค่ไหน ซึ่งมาตราส่วนพลังงานของมันนั้นดูจะมีขนาดที่ใหญ่ และนั่นก็ได้ทำให้สิ่งต่างๆ ดูจะเป็นมุมมองที่ยากที่เราจะคาดเดาได้ แต่ถ้าเราจะเทียบให้เห็นภาพนับตั้งแต่วินาทีแรกที่พายุเฮอริเคนเกิดขึ้น บวกกับระยะเวลาแห่งการทำลายล้าง มาจนถึงจุดสิ้นสุดของมัน พายุเฮอริเคนจะปล่อยพลังงานออกมา เท่ากับอาวุธนิวเคลียร์มากถึง 10,000 ชิ้น หรือจะเทียบให้เห็นภาพมากขึ้น พลังงานทั้งหมดของมัน รวมไปถึงการก่อตัวของเมฆและฝน จะเทียบได้กับพลังงานไฟฟ้าที่ถูกผลิตจากทั่วโลกมากถึงประมาณ 200 เท่า และนั่นก็เป็นแค่เพียงพลังงานของพายุเฮอริเคนเพียงลูกเดียวเท่านั้น ซึ่งพายุเฮอริเคนที่เกิดขึ้นบนโลกของเรา โดยเฉลี่ยแล้วจะเกิดขึ้นปีละประมาณ 6 ลูก อันดับ 7 การปะทุของภูเขาไฟครากาตัว สร้างพลังงาน 10,000 เท่าของระเบิดปรมาณู ในวันที่ 26 สิงหาคม ปี 1883 การปะทุของภูเขาไฟครากาตัว ภูเขาไฟในหมู่เกาะอินเดีย ทางตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ การระเบิดของมันได้ทำให้เกิดเสียงดังกึกก้อง ซึ่งเป็นเสียงที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์โลก และคาดว่าระดับความดังเสียงของมันน่าจะมากถึง 310 เดซิเบล ซึ่งระดับเสียงปกติที่เป็นเสียงพูดคุยสนทนาทั่วไป จะอยู่ที่ 40-60 เดซิเบล และระดับเสียงที่ 80 เดซิเบล จะเป็นระดับเสียงที่เราเริ่มรู้สึกหนวกหู ซึ่งเทียบได้กับเสียงกลางถนน ขณะที่การจราจรติดขัด ระดับความดังจากการปะทุของภูเขาไฟครากาตัว มันดังมากจนสามารถโคจรรอบโลกได้มากถึง 4 รอบ โดยระยะทางที่ห่างออกไป 100 ไมล์ จะมีระดับความดังที่ 172 เดซิเบล ในขณะที่เครื่องยนต์ไอพ่นจะส่งเสียงดัง 150 เดซิเบล หากเรายืนอยู่ข้างๆมัน และเมื่อมันปะทุรุนแรงที่สุด ในวันที่ 27 สิงหาคมปีเดียวกัน 70% ของเกาะและหมู่เกาะรอบๆได้ถูกทำลายเป็นแอ่งยุบปากปล่อง รวมไปถึงการเกิดแผ่นดินไหวรอบๆบริเวณ โดยพลังทำลายล้างของมัน เทียบได้กับระเบิด TNT 200 เมกะตัน ซึ่งแรงกว่าการระเบิดของระเบิดปรมาณูที่เกิดขึ้นที่ฮิโรชิมะมากถึง 10,000 เท่า อันดับ 6 ยูเรเนียม 235 ขนาด 1 กิโลกรัม ผลิตความร้อนได้ 3 ล้านเท่าของถ่านหิน 1 กิโลกรัม เป็นเวลานานแล้วที่ผู้คนได้ถกเถียงกันถึงข้อดีของพลังงานนิวเคลียร์เมื่อเทียบกับการเผาถ่านหินแบบเดิมๆ อย่างไรก็ตาม นิวเคลียร์มักจะมาพร้อมกับความอันตรายต่างๆ เช่นศักยภาพในการทำลายล้างโลก รวมไปถึงปัญหาของกากกัมมันตรังสี ซึ่งปัญหาจากการเผาไหม้ถ่านหิน ก็มีแค่เพียงการทำให้เกิดมลพิษ ซึ่งดูจะกลายเป็นปัญหาที่เล็กน้อยไปเลย เมื่อเทียบกับปัญหาจากนิวเคลียร์ แต่หากเรามองข้ามปัญหาต่างๆไป พลังงานที่ได้จากการผลิตพลังงานของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ได้มาจากการแตกตัวของอะตอม หรือการทำให้เกิดปฏิกิริยาฟิชชันที่มาจากธาตุยูเรเนียมที่มีไอโซโทป 235 ที่จะให้พลังงานออกมาในรูปของความร้อน ซึ่งหากคุณมียูเรเนียม 235 ขนาด 1 กิโลกรัม คุณจะสามารถสร้างพลังงานความร้อนได้มากถึง 24 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง และถ้าเทียบให้เห็นภาพ หากคุณใช้ถ่านหินที่มีน้ำหนักเท่ากันกับยูเรเนียม 235 คุณจะสามารถสร้างพลังงานความร้อนได้แค่เพียง 8 กิโลวัตต์ชั่วโมง นั่นจึงทำให้ยูเรเนียม 235 มีความสามารถในการผลิตพลังงานมากกว่าถ่านหินในปริมาณที่เท่ากัน ประมาณ 3 ล้านเท่า ซึ่งเชื้อเพลิงยูเรเนียม 1 เม็ดจะให้พลังงานเท่ากับถ่านหินที่มากถึง 1 ตัน อันดับ 5 คลื่นสึนามิสามารถผลิตพลังงานเพียงพอสำหรับเมืองใหญ่ๆ หรือแม้แต่ประเทศต่างๆได้ เป็นเวลาหลายวัน ในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมา โลกของเราได้เกิดเหตุการณ์คลื่นสึนามิ2ครั้ง ที่ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง โดยในปี 2011 คลื่นยักษ์สึนามิขนาด 6-10 เมตร ได้พัดเข้าถล่มญี่ปุ่น หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 8.9 บริเวณชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งสึนามิในครั้งนั้นได้ให้พลังงานมากถึง 3 เพตาจูล และนั่นก็เป็นพลังงานที่เพียงพอที่จะขับเคลื่อนมหานครนิวยอร์กไปได้ตลอดทั้งสัปดาห์ แต่ถึงกระนั้นพลังงานที่ได้นี้มันก็ยังดูน้อยลงไปมากเมื่อเทียบกับเมื่อ 7 ปีก่อน ในปี 2004 ได้เกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ลึกลงไปในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้ทำให้เกิดความเสียหายบนเกาะสุมาตรา อีกทั้งมันยังรับรู้ได้ในภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งแผ่นดินไหวในครั้งนั้นได้กระตุ้นให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิที่มีความสูงราว 30 เมตร และได้เข้าท่วมทำลายบ้านเรือน ตามแนวชายฝั่งโดยรอบของมหาสมุทรอินเดีย พลังของสึนามิในครั้งนั้นคาดว่าจะเท่ากับ 0.8 จิกะตันของ TNT และได้ให้พลังงานออกมามากถึง 3.35 เอ็กซจูล ซึ่งนั่นคือพลังงานที่มากพอที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาทั้งประเทศ สามารถใช้ได้นานถึง 11 วัน อันดับ 4 พลังงานที่โลกได้รับในแต่ละวัน เทียบเท่ากับการทิ้งระเบิดปรมาณู 400,000 ลูกต่อวัน การทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมะในปี 1945 ได้ปล่อยภัยคุกคามที่ละเอียดอ่อนต่อมนุษยชาติ นั่นคือก๊าซที่มองไม่เห็น ไม่มีกลิ่น และไร้รสที่ถูกเรียกว่า CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งในปัจจุบัน 1 ใน 3 ของ CO2 ที่เกิดขึ้น จากการทิ้งระเบิดปรมาณูในครั้งนั้น ยังคงอยู่ในบรรยากาศของเรา และประมาณ 1 ใน 6 จะยังคงอยู่ต่อไปเป็นพันปี การคงอยู่อย่างน่าทึ่งของ CO2 ในอากาศ จะทำให้เกิดการปล่อยมลพิษเล็กๆจำนวนหลายพันล้านครั้ง โดยพลังงานที่โลกได้รับในแต่ละวัน จะเทียบเท่ากับการทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมะมากถึง 400,000 ลูกต่อวัน เป็นเวลาต่อเนื่องหลายปี และจะทำให้โลกของเราร้อนขึ้น 0.8 องศาเซลเซียส ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อน รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ แม้ว่าเราจะหยุดเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ แต่การปล่อย CO2 ในอดีตของเราจะยังคงเพิ่มพลังงานให้กับโลกใบนี้ ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วต่างๆ ก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ติดต่อกันเป็นเวลาหลายทศวรรษ ซึ่งจะต้องใช้เวลาเกือบ1 ศตวรรษ ในการกำจัด CO2 เหล่านี้ออกไปจากชั้นบรรยากาศของโลก เพื่อให้อุณหภูมิโลกกลับไปสู่ภาวะปกติ อันดับ 3 แผ่นดินไหวขนาด 9.0 ปล่อยพลังงาน 90 เท่าของพลังงานที่ถูกผลิตทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา หากเกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.0 ซึ่งถือเป็นแผ่นดินไหวที่ไม่รุนแรง แต่พลังงานที่มันปล่อยออกมากลับมีปริมาณมากถึง 1 กิโลตันของ TNT ซึ่งเป็นพลังงานที่ค่อนข้างมาก และหากเปรียบเทียบกับพลังงานไฟฟ้า ปริมาณพลังงานที่ได้จะอยู่ที่ประมาณ 1,162 เมกะวัตต์ชั่วโมง ซึ่งครัวเรือนในสหรัฐอเมริกา โดยเฉลี่ยใน 1 ปีจะใช้พลังงานไฟฟ้าแค่เพียง 10.715 กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งแผ่นดินไหวขนาด 4.0 จะสามารถให้พลังงานแก่บ้านเรือนในสหรัฐอเมริกาได้มากถึง 108 หลังต่อปี แต่นั่นก็เป็นแค่เพียงพลังงานที่ได้จากแผ่นดินไหวระดับปานกลาง แน่นอนว่าโลกของเราจะไม่ค่อยเกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.0 ซึ่งนั่นเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ แต่มันก็อาจจะเกิดขึ้นทุกๆ 2-3 ปี หรือไม่ก็หลายสิบปี ซึ่งจากข้อมูลการสำรวจทางธรณีวิทยา แผ่นดินไหวขนาด 9.0 จะปล่อยพลังงานออกมามากถึง 32,000 เมกะตันของ TNT ซึ่งจะสามารถทำงานได้ 1.3 ล้านล้านจิกะจูล และแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าได้มากถึง 3.7 แสนล้านเมกะวัตต์ชั่วโมง ในขณะที่สหรัฐอเมริกาทั้งประเทศจะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้แค่เพียง 4,000 ล้านเมกะวัตต์ชั่วโมง ซึ่งแผ่นดินไหวขนาด 9.0 สามารถสร้างพลังงาน 90 เท่าของกำลังการผลิตไฟฟ้าของสหรัฐอเมริกาตลอด 1 ปี อันดับ 2 อุกกาบาตที่พิฆาตไดโนเสาร์มีพลังมากกว่าคลังอาวุธนิวเคลียร์ทั่วโลก ในปี 2013 ได้เกิดเหตุการณ์อุกกาบาตตกเหนือเมืองเชลิบินสก์ในรัสเซีย โดยหินขนาด 1,010,000 ตัน ได้พุ่งเข้าสู่โลกด้วยความเร็ว 42,000 ไมล์ต่อชั่วโมง จนทำให้ท้องฟ้าส่องสว่าง และได้ทำให้เกิดคลื่นกระแทก ซึ่งได้ทำให้อาคารบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียง เสียหายมากถึง 4,000 หลัง โดยการตกของอุกกาบาตในครั้งนั้น มันได้ปล่อยพลังงานออกมา เทียบเท่ากับแรงระเบิดปรมาณูที่เกิดขึ้นที่ฮิโรชิมะมากถึง 30 เท่า แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต แต่หากเราย้อนกลับไปเมื่อ 66 ล้านปีก่อน อุกกาบาตที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็คือชิกซูลูป ซึ่งเป็นอุกกาบาตที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันมีพลังที่มหาศาลกว่ามาก และจากการวิจัยได้มีการประเมินว่าพลังของมันเทียบได้กับการระเบิดของระเบิดที่ถูกทิ้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มากถึง 10,000 ล้านลูก และมีพลังที่รุนแรงมากกว่าคลังอาวุธนิวเคลียร์ทั่วทั้งโลก ซึ่งพลังการทำลายล้างของมัน เพียงพอที่จะแผดเผาชีวิตที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์และพร้อมที่จะทำให้โลกถูกปกคลุมไปด้วยเมฆควันพิษ ที่จะกวาดล้าง 75% ของชีวิต ทั้งหมดบนโลก อันดับ 1 ซูเปอร์โนวาสามารถผลิตพลังงานได้มากกว่าสิ่งใดๆ ที่คุณจะจินตนาการได้ แม้ว่าโลกของเราจะมีพลังแห่งธรรมชาติที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตาม โลกของเราก็เป็นแค่เพียงจุดสีน้ำเงินเล็กๆ เมื่อมองไปที่เอกภพอันกว้างใหญ่ เมื่อดาวฤกษ์มวลมากสิ้นอายุขัย มันจะเกิดสิ่งที่ถูกเรียกว่า มหานวดารา หรือซูเปอร์โนวาซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์การระเบิดที่มีพลังมากที่สุดที่เรารู้จัก โดยเหตุการณ์ซูเปอร์โนวาหนึ่งครั้ง จะปล่อยพลังงานที่มหาศาลมากๆ จนสามารถมองเห็นได้ในช่วง 10 พันล้านปี ก่อนการระเบิดของดาวฤกษ์ซึ่งทุกวินาทีที่พลังงานดังกล่าวถูกปลดปล่อยออกมา จะเป็นพลังงานทั้งหมดที่โลกสามารถนำไปใช้ได้ เป็นเวลาหลายร้อยหรือหลายพันปี ในปี 2015 นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตเห็นซูเปอร์โนวาจำเพาะแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเรียกมันว่า ASASSN15LH ซึ่งดาวฤกษ์ที่กำลังจะตาย ได้ส่องสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา มากถึง 580 พันล้านเท่า ก่อนที่มันจะสร้างการระเบิดที่มีพลังมากกว่านับพันล้านล้านเท่า ของการระเบิดของซาบอมบา ระเบิดไฮโดรเจนของสหภาพโซเวียตที่ถือว่าเป็นอาวุธนิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและมีพลังทำลายล้างรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์มนุษยชาติอีกทั้งมันยังสว่างมากกว่าดาราจักรทางช้างเผือกของเราที่มีดาวฤกษ์หลายแสนล้านดวงมากถึง30 เท่า